สวัสดีค่ะ พบกับช่องเฉาก๊วยไข่ตุ๋น Family นะคะ ทาง YouTube อันนี้เราจะทำเมนู ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ เป็นเมนูทางใต้เนาะ ถ้าเกิดใครๆที่เป็นคนใต้น่าจะชอบ แต่ไม่รู้คืออันนี้คือเป็นสูตรของแม่ไข่ตุ๋นเองนะคะ สูตรของแม่เฉาก๊วย คือจริงๆก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมไข่แล้วก็ใบเหลียงที่เราล้างแล้วก็ ของใบอ่อนนะคะ ที่เราเด็ดและล้างให้สะอาดเตรียมเรียบร้อยไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ นี่ใส่น้ำมันเนาะ เดี๋ยวเราจะ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ให้หอมๆ แล้วถึงจะได้ เอาใบเหลียงลงมาผัดนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็ จะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดเจียวให้หอมๆเลยนะคะ กระเทียมให้เหลืองๆ แล้วค่อยใส่ไข่ลงไปค่ะ กระเทียมได้ที่แล้วนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ที่เตรียมไว้ก็จะประมาณ3ฟองนะคะ เพราะว่าใบเหลียงที่เตรียมมาก็จะประมาณ2กรัมค่ะ ไปดูซื้อมา ประมาณนี้ 2กรัม ไม่ต้องให้เขาสุกมากนะคะไข่อันนี้ก็นำใบเหลียงลงไปได้เลยค่ะ นำใบเหลียงลงไปผัดได้เลยค่ะ นำใบเหลียงลงมาผัดเลยนะคะ ผัดให้สุกแล้วก็ให้เขายุบตัวลงไปเลยนะคะผัดใบเหลียงนี่ผัดนานหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ อันนี้เติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ จะใช้เกลือแล้วก็อันนี้พริกไทยป่นนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อย ถ้าใครชอบปรุงรสที่แบบเติมน้ำตาลก็เติมน้ำตาลไปนิดนึงได้นะคะ แต่ว่านี่ไม่ใส่น้ำปลานะคะ อันนี้ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ซอสฝาเขียวปรุงรส นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ เพราะว่ามันมีเกลือแล้วเดี๋ยวเค็มค่ะ โอเค แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดไปเลยค่ะใช้ไฟแรงเนาะเริ่มยุบตัวแล้ว สูตรแม่ไข่ตุ๋นจะใส่พริกลงไปด้วยนะคะ พอดีทานเผ็ดกันก็เลยเอาพริกลงไปใส่ในผัดเหลียงเลยค่ะ ลองดู เริ่มได้ที่แล้วค่ะ หลังจากที่ผัดไปสักพักนึงก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมใส่จานพร้อมทานกันได้เลยค่ะ เพราะว่าใบเหลียงเขาต้องผัดให้นานนิดนึงค่ะ ถ้าเขายุบตัวอย่างเงี้ยยิ่งอ่อนยิ่งอร่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใบเหลียงผัดไข่ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เพิ่งผัดเสร็จร้อนๆเลยค่ะ สูตรของแม่เฉาก๊วยก็จะใส่พริกลงไปนิดนึงนะคะ พอดีที่บ้านทานเผ็ดกันก็เลยเติมพริกไปหน่อย หั่นพริกลงไปผัดใส่ใบเหลียงนะคะ นี่มาดูกัน รสชาติ ร้อนๆเลยค่ะ มาค่ะ พร้อมทาน